ครับก็วันนี้ก็ขอสวัสดีว่าที่ครูผู้ช่วยนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับครูขอแชร์เนาะ นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะใกล้สอบมากๆแล้วนะครับ ช่วงใกล้สอบทีนี้ช่วงใกล้สอบนะครับ ตอนนี้ก็คือหลายๆเขตพื้นที่นะครับ หลายๆเขตพื้นที่เขาก็ประกาศรายชื่อนะครับ ออกมาแล้วว่า ใครบ้างที่มีสิทธิ์สอบนะครับ ใครบ้างที่มีสิทธิ์ในการเข้าสอบฝาก ว่าที่ครูผู้ช่วยทุกคนนะครับในการตรวจสอบ นะครับรายชื่อของตนเองเนาะว่า ได้ห้องสอบ ได้เลขประจำตัวสอบอะไร ชื่อนามสกุลของเราถูกไหม นะครับ ได้สอบที่ไหนนะครับ สถานที่เวลายังไง นะครับ ให้เราตรวจเช็คให้ดีๆเลยนะครับ ตรงนี้เพราะว่าถือว่าเป็นส่วนสำคัญมากเนาะ นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงว่า ในการเตรียมตัว <coughs> ในวันสอบเนี่ยต้องเตรียมอะไรบ้าง เนาะในวันสอบในการที่ ว่าที่ครูผู้ช่วยทุกคนจะไปสอบเนี่ยในวันนั้นจะต้องเตรียมอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูจุดนี้กันนะครับ วันนี้ก็ขอยกตัวอย่างของประกาศจากอกคสของสพป อุบลราชธานีเขต5เนาะนะครับ อุบลราชธานีเขต5ซึ่งผมบอกไว้ก่อนเลยว่า ในการสอบครั้งนี้เนาะ ในการสอบครั้งนี้นะครับ แต่ละเขตพื้นที่มันเป็นการสอบแต่ละเขตพื้นที่เนาะเพราะฉะนั้นแต่ละเขตพื้นที่ รูปแบบหรือข้อกำหนด กฎเกณฑ์นะครับ เงื่อนไข ไม่เหมือนกัน ในบางพื้นที่อาจจะเหมือนกันก็ได้ แต่ในบางพื้นที่อาจจะมีข้อกำหนดพิเศษ หรือเพิ่มเติมนะครับ อาจจะไม่เหมือน คือมันไม่เหมือนกัน 100% เนาะเพราะว่ามันสอบทั่วประเทศนะครับ แต่ละเขตพื้นที่ก็มี บทบัญญัติตัวเองนะครับ ข้อกำหนดตัวเอง เพราะฉะนั้น อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างที่จะให้ทุกคนไปดูว่า จะไปดูจุดไหนบ้างที่ควรจะเน้นย้ำนะครับ ควรจะเน้นย้ำจะได้ไม่พลาดนะครับ ถ้าจุดนี้พลาดคุณไม่มีโอกาสในการเข้าไปสอบเลยนะครับ ทีเนี้ย ขอยกตัวอย่างของอุบลนะครับ อุบลเขต5นะครับ แต่ละเขตไม่เหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นให้ขอให้ว่าที่ครูผู้ช่วยทุกคนไปดูประกาศของเขตตนเองนะครับว่าเขากำหนดอะไรมาแล้วบ้างนะครับ ทีนี้ ตัวอย่างของสพปอุบลราชธานีเขต5นะครับ ต้องขอขอบคุณ รูปภาพสวยๆเนาะอันดับแรก นะครับ อันดับแรกให้เราดูอะไรบ้าง เนาะให้ดูปฏิทินก่อนเลย นะครับ ดูการกำหนดวันและเวลาในการสอบ นะครับ ให้ดูกำหนดวันและเวลาในการสอบที่เขาประกาศออกมา ว่าสอบวันไหน ยังไงนะครับ ทีนี้ในการสอบของปีนี้นะครับ ในการสอบของปีนี้คือเขาจะสอบในวันเสาร์ นะครับที่ 8 มิถุนายน 2567 และวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายน 2567 แสดงว่าเราจะใช้เวลาในการสอบ 2 วันนะครับ โดยวันแรกในวันเสาร์เนี่ยจะสอบภาคกนะครับ วันอังคารจะสอบภาคขอ ซึ่งมีรายละเอียดอะไรบ้าง เขาประกาศออกมานะครับ อันนี้จะเหมือนกันเนาะ จะเหมือนกันทั่วประเทศนะครับ ในวันเสาร์ที่ 8 มิถุนายน เวลา 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ อันนี้แสดงว่าคุณมีเวลาเท่าไหร่ครับ มีเวลา 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับ 2 ชั่วโมงกับอีก 30 นาที 2 ชั่วโมงนะครับกับอีก 30 นาทีในการสอบความสามารถในการคิดวิเคราะห์ 100 คะแนนนะครับ ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษอีกชั่วโมงครึ่งเนาะ กับอีก 30 นาที ภาษาอังกฤษก็ชั่วโมงครึ่งนะครับ ต่อมา 15 นาฬิกา 30 นาทีถึง 16 นาฬิกา 30 นาที อันนี้ก็ 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมงในการสอบวิชาความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดี 50 คะแนน เพราะฉะนั้นว่าที่ครูช่วยภาคกนะครับ เตรียมตัวไปให้ดีนะ เริ่มสอบ 9 โมง ในช่วงเช้าใช้เวลา 2 ชั่วโมงกับอีก 30 นาทีในการสอบความสามารถในการคิดวิเคราะห์ จากนั้นพักเที่ยงและตอนบ่ายเจอกันนะครับ บ่ายเจอกันตอน 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ใช้เวลาสอบทักษะความสามารถในด้านภาษาอังกฤษกับอีก 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ใช้เวลา 50 คะแนน ใช้เวลา 50 ข้อ 50 คะแนน และสอบอีกทีให้เวลาพักอีก 1 ชั่วโมงเนาะ สอบอีกทีบ่าย 15 นาฬิกา 30 นาทีถึง 16 นาฬิกา 30 นาที อันนี้ 1 ชั่วโมงสำหรับความรู้และลักษณะการเป็นข้าราชการที่ดีเนาะ ทีนี้ข้อควรระวังนะครับ อันนี้แทบจะข้อละ 1 นาทีเลยเนาะ แทบจะข้อละ 1 นาที เพราะฉะนั้นดูดีๆนะครับ ใช้เวลาชั่วโมงเดียวกับ 50 ข้อ 50 คะแนน โอเคนะ ต่อมาภาคขอในวันอาทิตย์ที่ 9 มิถุนายน วิชาเอกเหมือนเดิมครับวันอาทิตย์เริ่มสอบ 9 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกา 30 นาทีก็คือเหมือนเดิมครับ 2 ชั่วโมงครึ่ง 2 ชั่วโมงกับอีก 30 นาทีนะครับ จากนั้นพักเที่ยงนะครับ เจอกันอีกทีบ่ายโมง บ่ายโมงถึงบ่ายสองครึ่งนะครับ ก็คือ 1 ชั่วโมงครึ่งนั่นเอง เหมือนกันเลยกับภาษาอังกฤษ มาตรฐานความรู้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ 75 คะแนนและสอบอีกทีคือ บ่าย 3:30 15:30 น.ถึง 16 นาฬิกาใช้เวลาเพียง 30 นาทีนะครับ ใช้เวลาเพียง 30 นาทีในเรื่องของ กฎหมายเกี่ยวกับการปฏิบัติงานและแนวทางในการปฏิรูปการศึกษา เพราะฉะนั้นว่าที่ครูผู้ช่วยจะสอบก็ต้องดูกำหนดวันเวลาในการสอบและชั่วโมงในการสอบให้ดีนะครับ จากนั้น สิ่งที่ต้องตรวจสอบอีกคือในวันสอบ จะต้องดูว่าสถานที่ ที่เราได้นั้นในประกาศในรายชื่อเราให้ดูดีๆนะ เน้นย้ำนะครับให้ดูดีๆ สถานที่ไปผิดชีวิตเปลี่ยนได้นะครับ สถานที่สอบเนี่ยให้เราดูในประกาศรายชื่อของเราว่า เราได้สนามสอบที่ไหนอำเภออะไร นะครับโรงเรียนอะไรอำเภออะไร นะครับถูกต้องไหม ลองตรวจสอบก่อนใช้ Google ให้เป็นประโยชน์ครับ Google Map สามารถ Search ดูแล้วก็ ดูระยะทางดูเส้นทาง รวมไปถึงการวางแผนการจองที่พักเนาะ นะครับการวางแผนการจองที่พักเผื่อบางคนมาจากต่างจังหวัด นะครับจองที่พักดู กะระยะเวลาให้ดีในการมาถึงสถานที่สอบแข่งขันเพราะเราจะใช้2วันนะครับ2วันในการสอบนะครับ อันนี้ดูสถานที่เสร็จแล้ว <coughs> ทีนี้ข้อแนะนำในการปฏิบัติตนของผู้เข้าสอบ มาถึงจะต้องทำอะไรต่อ นะครับเอกสารที่จะต้องนำมาในวันสอบภาคกและภาคข มีอะไรบ้างเขาบอกไว้ว่ามีบัตรประจำตัวสอบ กับบัตรประจำตัวประชาชน บัตรประจำตัวสอบ1อย่างและต้องคู่กับบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรประจำตัวของเจ้าหน้าที่รัฐหรือบัตรที่หน่วยงานของรัฐออกให้ ฉบับจริงซึ่งมีรูปถ่ายและเลขประจำตัว13หลักที่ยังไม่หมดอายุนะครับย้ำ ว่าที่ครูผู้ช่วยคนไหน บัตรหมดอายุให้ไปดูนะครับห้ามหมดอายุ นะครับมาแสดงทุกครั้งที่เข้าสอบทุกวิชา ทุกวิชาทุกครั้งที่เข้าห้องสอบคุณต้อง เตรียมของคู่กันคือ1อะไรครับ บัตรประจำตัวสอบ2เตรียมบัตรอะไรก็ได้ที่หน่วยงานของรัฐออกให้ไม่ว่าจะเป็นบัตรประชาชนหรือบัตรใบขับขี่หรือบัตรเจ้าหน้าที่ของรัฐ ย้ำว่าที่มันมีรูปถ่ายแล้วก็มีบัตรประจำตัวประชาชน13หลักที่มันยังไม่หมดอายุนะ ใช้ในการเข้าห้องสอบทุกครั้ง ทุกครั้ง นะครับ ต่อมาสิ่งที่ ปฏิบัติ ของผู้เข้าห้องสอบข้อแนะนำในการปฏิบัติตัวสิ่งที่อนุญาตเราต้องไปอ่านนะแต่ละเขตพื้นที่ผมบอกไว้เลยว่าแต่ละเขตพื้นที่บางทีกำหนดส่วนตรงนี้ไม่เหมือนกัน คุณต้องไปดูว่าเขาให้เตรียมบัตรสอบมาคู่กับอะไรไหม ให้ดูรายละเอียดดีๆของเขตของตนเองนะครับไปอ่านให้ละเอียดเนาะ ต่อมาในการสิ่งที่เขาอนุญาตให้นำเข้าห้องสอบ สิ่งที่เขาอนุญาตให้นำเข้าห้องสอบที่ผมกำลังพูดอยู่นี้นี่คือเป็นประมาณว่าเป็นมาตรฐานที่เขาใช้ในการสอบโดยทั่วไป นะครับแต่บางเขตอาจจะมีเพิ่มกฎเกณฑ์หรือ ลดกฎเกณฑ์ได้อันนี้อยู่ที่เขตนั้นๆนะ ทีเนี้ยเขาบอกว่าสิ่งที่ข้อแนะนำในการปฏิบัติของผู้เข้าสอบ สิ่งที่อนุญาตให้นำเข้าห้องสอบได้อะไรบ้างที่อนุญาตให้นำเข้าห้องสอบได้ ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ทำในการทำข้อสอบนั่นเอง ใช้อะไรบ้าง ดินสอ 2B เนาะเดี๋ยวเราจะไปฝนนะครับปากกา ยางลบ กบเหลา นะครับให้นำเข้าแค่นี้ ปากกาดินสอยางลบกบเหลา นะครับปากกาดินสอยางลบกบเหลา ทีเนี้ย ก็อย่างที่บอกแต่ละเขตบางทีอาจจะเอาให้เอาอย่างอื่นเข้าได้ นะครับคุณต้องไปดูเขตตัวเองด้วยอันนี้ของ ผมยกตัวอย่างอุบลเขต5มาให้ดูเนาะ ต่อมา สิ่งที่ห้ามไม่อนุญาตให้ นำเข้าห้องสอบมีอะไรบ้างอย่างที่บอกแต่ละเขตพื้นที่อาจจะไม่เหมือนกันแต่นี่คือมาตรฐาน นะครับอาจจะมีเพิ่มหรือลดได้ในแต่ละเขตเนาะเพราะเราสอบ แตกต่างกันออกไปนะครับอะไรที่ไม่อนุญาต นะครับห้ามมิให้ผู้เข้าสอบนำเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิด เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดนะครับห้าม อะไรบ้างโทรศัพท์ เคลื่อนที่เนาะ นาฬิกาทุกชนิดสพปเขตสพปอุบลเขต5บอกว่านาฬิกาทุกชนิด แสดงว่า นาฬิกาเข็มที่เป็นอนาล็อกก็ไม่ได้นะถ้าใช้คำว่าทุกชนิดนะครับ เขาบอกว่านาฬิกาทุกชนิดสมัยนี้เป็นสมาร์ทวอทช์เนาะหรือเป็นนาฬิกาดิจิตอลหรือบางทีเป็นอนาล็อกเป็นเข็ม ถ้าใช้คำว่าทุกชนิดเนี่ยห้ามนำเข้าแต่ผมไม่ได้หมายความว่าทุกเขตนะครับคุณต้องไปดูเขตตัวเองว่า เขาห้ามจุดนี้ไหมบางที่ห้ามเฉพาะนาฬิกาดิจิตอล แบบเข็มเอาเข้าได้แบบอนาล็อกนะ ต่อมาสิ่งที่ห้ามก็คือ วิทยุติดตามตัว วิทยุสื่อสารเป็นต้น รวมทั้งหนังสือตำราบันทึกข้อความเอกสารหรือกระดาษสิ่งพิมพ์อื่นใดหรือวัสดุอื่นเช่นกระเป๋าสะพายเครื่องคำนวณอุปกรณ์ที่ใช้ในการคำนวณได้เครื่องบันทึกภาพเครื่องบันทึกเสียงเครื่องประดับทุกชนิด ที่เป็นโลหะอันนี้ก็ห้ามนะครับกิ๊บติดผมที่เป็นโลหะยางรัดผมที่มีโลหะ น้ำยาลบคำผิดห้ามหมดเลยสพป อุบลเขต 5ห้ามหลายอย่าง อันนี้คุณต้องไปดูตัวเองนะ ไปดูเขตตัวเองว่าห้ามจุดไหนบ้างนะครับ ต่อมาในการแต่งกายแต่ละเขตย้ำว่าแต่ละเขตอาจจะเหมือนหรือไม่เหมือนกันก็ได้ ให้ไปดูคำสั่งที่เขาประกาศออกมานะครับ ทีนี้ในการแต่งกายของอุบลเขต 5 เนาะอุบลเขต 5 บอกว่าการแต่งกายเนี่ยให้ผู้มีสิทธิ์เข้าสอบทุกคนทั้งชายและหญิง สวมใส่เสื้อยืดคอกลม แขนสั้นสีขาวต้องปฏิบัติตามเสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีขาวไปหาซื้อไว้ได้เลยครับว่าที่ครูผู้ช่วยอุบลเขต 5 เนาะไม่มีลวดลาย ไม่มีกระดุม ไม่มีกระเป๋า ไม่มีวัตถุตกแต่งทุกชนิดกางเกงวอร์มขายาว สีดำสีเทา สีกรมท่าหรือสีสุภาพ มีแถบข้างได้เสื้อสีขาว ไม่มีลวดลาย ไม่มีกระดุม ไม่มีกระเป๋า ไม่มีวัตถุตกแต่งทุกชนิดเสื้อตาห่านอะไรแบบนี้ไหมเนาะนะครับ กางเกงวอร์มขายาว สีดำก็ได้ สีเทาก็ได้ สีกรมท่าก็ได้ หรือสีที่มันดูสุภาพ มีแถบข้างได้นะครับ แบบกางเกงขาจ้ำหรือปล่อยได้เป็นกางเกงผ้าร่มได้อันนี้ก็เป็นรายละเอียดเพิ่มมานะครับสำหรับชุดผู้หญิงขออภัยครับสำหรับชุดผู้มีสิทธิ์เข้าสอบของคนท้อง ให้แต่งกายด้วยชุดคลุมท้องสีสุภาพ ไม่ควรมีช่องกระเป๋าใดๆใครท้องอยู่นะครับให้แต่งกายด้วยชุดคลุมท้องสีสุภาพ ไม่ควรมีกระเป๋าใดๆ ห้ามมิให้ผู้มีสิทธิ์เข้าสอบ สวมใส่รองเท้าและถุงเท้าเข้าห้องสอบโดยเด็ดขาด แสดงว่าก่อนเข้าห้องสอบ ให้ถอดรองเท้าถุงเท้าหน้าห้องนะครับ ห้ามนำเข้าเนาะอย่างที่บอกที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นี่คือวันสอบจริงจะเตรียมตัวอย่างไรเนาะเพราะฉะนั้นให้ว่าที่ครูผู้ช่วยทุกคนแต่ละเขตพื้นที่ทั่วประเทศนั้น ให้ไปดูกฎเกณฑ์ของเขตตนเอง บางทีอาจจะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพิ่มเข้ามา เราจะได้ไม่ต้องเสียสิทธิ์ตรงนี้ ถ้าคุณลืมคุณขาดตรงไหนทำไม่ถูกระเบียบ เขาไม่ให้เข้าจริงๆนะเขาเข้มงวดนะครับ เพราะว่านี่เป็นการสอบที่วัดความสามารถเพื่อให้คนจะมาบรรจุเป็นข้าราชการครูเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจและ YouTube ทุกช่องทางของเราไว้ด้วยนะครับ ครูขอแชร์ขอบคุณครับ